ทีนี้เมเบิล จะมาสอนหน้าหลังนะวิ่งหน้าหลังเตรียมตัวตั้ง คนที่สำหรับ ตีแบตมือขวาต้องใช้ขาขวา นำทุกครั้ง เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหมเมเบิลขาขวานำทุกครั้ง จังหวะเนี่ยปุ๊บถอย ออกมา เพื่ออะไรเพื่อให้มันมีหลัก ถ้าเราไปใช้ขาซ้ายอ่ะ มันจะตีไม่ได้เราต้องใช้ขาขวาออกเพราะเราตีมือขวาต้องใช้ขาขวา แล้วจังหวะตีทุกครั้ง ลูกอยู่ข้างหน้าขาขวาต้องก้าวทุกครั้ง เข้าใจไหมขาขวาต้องก้าวทุกครั้ง เพื่ออะไรเพื่อเราได้ก้าวเท้าซ้ายขวาได้อัตโนมัติ นี่ยืนตรงกลวย ปุ๊บยืนตั้งท่าปุ๊บท่าเตรียมปุ๊บตั้งยกขาขวาถอย สไลด์ถอยถอยถอยมาถอยถอย ถอยมาถอย ถอยมาอีกสไลด์มาเลย ปุ๊บถอยถึงหลังให้ถึงช่องหลังปุ๊บ เหวี่ยงแขน ก้าวเท้าไปเท้าขวาไปสไลด์ สไลด์ไป ปุ๊บยืนกลวยดึงเท้าซ้ายขึ้นมา ปุ๊บดึงเท้าซ้ายขึ้นมาอย่างนี้ พลิกตัวใหม่ถอยเมเบิลวิ่งเองเลย ปุ๊บตี ปึ้งสไลด์ไป ปึ๊บไปถอย ปึ๊บตี สไลด์ไป ถอยตั้งท่า เหวี่ยงแขนปึ๊บถูกต้อง ปึ๊บอีกทีนึง ปึ๊บ สไลด์ไปปึ๊บจังหวะข้างหน้าลงส้นเท้าเหมือนกันลงส้นเท้าห้ามลงปลายเท้าชี้ไปข้างหน้าเหมือนกัน ลงส้นปุ๊บปลายเท้าชี้ไปข้างหน้าเพื่ออะไรถีบปุ๊บถีบออกมาถอยพลิกตัว ปึ๊บไปสไลด์ไป ลงส้นเท้า ถูกต้อง ปึ๊บวิ่งไป ตี ปึ๊บถอย ปึ๊บไป ปึ๊บ ปึ๊บสไลด์มาถูกต้อง ปึ๊บพลิกตัว แขนซ้ายอย่าลืมแขนซ้าย แขนซ้ายยกขึ้นมาอีก ปึ๊บไปแขนซ้ายชี้ขึ้นมา ถูกต้อง เข้าใจไหมเด็กทุกคนมันวิ่งได้แบบวิ่งถอยหลังได้อะไรเงี้ยมันง่ายอยู่แล้วแต่การที่แบบถอยเงี้ย ถอยเงี้ยมันเป็นอะไรที่ยากกว่า แล้วก็ ลืมอีกอย่างหนึ่ง คือจังหวะเวลาถอยอ่ะ ขาอย่าแบบห้ามอย่างเงี้ย พยายามอย่าชนกันขาให้แบบ ให้มันย่อเนี่ยปุ๊บ ไม่ให้ขาชนกัน เพื่อถ้าเราชนกันปุ๊บมันจะ ตัวมันจะเซ นะตัวมันจะเซ ลองใหม่ ปุ๊บตั้ง ขาขวาถอยถอยไป ปุ๊บ ปึ๊บสไลด์มาถูกต้อง ปึ๊บพลิกตัว แขนซ้ายอย่าลืมแขนซ้าย แขนซ้ายยกขึ้นมาอีก ปึ๊บไปแขนซ้ายชี้ขึ้นมา ถูกต้อง